เรียบร้อย อึบอึบอึบ อึบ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  อึบอึบอึบ โอ้ยตายตายตาย อืมอืมอืม ปิดก่อนก็ได้แม่แป๊บนึง เมื่อไหร่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อย ปีบใส่ เบิ้งครับ มันสิออกมารูปแบบไหน ครั้งแรกครับที่เฮ็ด ว้า เรียบร้อย รอติดตาม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ มาพบพ้อกับเชฟดาสไตล์คือเก่าครับ มีเมนูมานำเสนอครับมื้อนี้ที่เฮ็ดให้เบิ่งก่อน ข้างหน้านะครับ อยู่เบื้องหลังผมนี่คือ หมูอบปี๊บนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่ามันสิออกมาแบบใด เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ประมาณ บ่รู้ผมว่าจักนาทีบ่แต่ก็ต้องเปิดเบิ่งเรื่อยๆครับ เปิดเบิ่งเรื่อยๆเนาะผมก็บอกท่านถึงครั้งแรกที่เฮ็ดนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่ามันสิออกมา กินได้บ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่ง นู่น โอเคนะครับเนาะ ติดตามครับ เบิ่งเบิ่งกรอบแรกทานสิเบิดเปิดเบิ่งก่อน
โอ้ทำอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้ยังไม่สุกเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเติมทานกันพี่น้อง มาเบิ่งอีกรอบสามเอ้ยรอบสอง ทานเบิร์ดพอดีนะครับใส่เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ว้าบอุ้ย ยี่ ชั่วโมงหนึ่ง ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเติมทานอีกเทื่อนึงครับ เห็นไหม น่ากินปะอู้ เดี๋ยวเติมทานก่อน โอเคเติมทานก่อนจักบาท โอ้ ฟุตบอลไปทีมฟุตบอลหมูป่า รอบสุดท้าย เอาเลยรอบนี้ สัว โอ้ โอ้โหหลอดเยี่ยม เอาลงได้บัดนี่
ไปนอนกอดน้าไป
นี่ครับ เรียบร้อย
แล้วกูตามที่มือแล้ว
มา
เฮ้ย
เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆก็ยังสิได้เห็นโอ้โหเบิง โอ้โห อืม เป็นไหน เจอเมียดใหญ่เข้าไป อืมเหรอ ใส่ตำหุงยกบาทหอนๆ